ใครที่สนใจฟีฟ่าคอยอย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
พี่อยู่ดีไหนผมอยู่ดิวิชั่น8ครับ ลูกละ50เหรอเอาหรือเปล่าล่ะแต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะผมอยู่ดิวิชั่น8ครับ มาว่ะเฮ้ยเฮียน้องช็อตฮาทำไมเรตติ้งทีมมึงเยอะจังวะ ไหนดูทีมน้องช็อตฮาหน่อยดิ แล้วทำไมเรตติ้งมันเยอะจังวะน้องช็อตฮา ไอ้เหี้ยน้องช็อตฮาแม่งโปรเพราะว่าทีมแม่งโคตรโปรเลยอะ ไอ้เหี้ย เอ็งใช้โปรแน่ๆเลยพี่ว่าครับไอ้เหี้ย
Been talking about their preparations ahead of this game, suggesting there's a real
ชิบหายแล้วน้องช็อตฮา ไอ้เหี้ยไม่ล้ำว่ะไอ้เหี้ยน้องช็อตฮาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยน้องช็อตฮาไอ้เหี้ย เฮ้ยผมสู้น้องช็อตฮาไม่ได้ครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยผมสู้น้องช็อตฮาไม่ได้ว่ะ โอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยผมสู้น้องช็อตฮาไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยเก่งครับน้องช็อตฮาของจริงนะเก่งไอ้เหี้ยน้องช็อตฮา อย่างนี้ต้องเพิ่มเป็นลูกละ200นะครับ ต้องเพิ่มเป็นลูกละ200ครับน้องช็อตฮาในฐานะที่หลอกพี่
And they've been the better side, certainly going forward. They now just need to keep playing with intensity.
โอ้โห สวยครับโดอ้วน <laughs> น้องช็อตฮาอย่าเล็งนานเสียเวลา เล็งนานจังวะ สวย อย่าเล็งนานครับเสียเวลาเฮีย
Very few would lay a glove on them. A glut of goals. 5-1 it is. Committed challenge. Oh, he's really opened them up here. Big chance it is. Oh, and that is.
เฮ้ยน้องชนหาอย่าออก เฮียน้องชน ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไอ้เหี้ยไม่ต้องให้นะไม่ต้องให้ไม่ต้องให้พี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นไม่ต้อง donate ให้พี่นะครับพี่ไม่ได้อยู่ดิวิชั่น8ไอ้เหี้ย พี่ไม่ได้อยู่ดิวิชั่น8ล้อเล่นล้อเล่นไม่ต้องไม่ต้องไอ้เหี้ย พี่แค่ทำสนุกสนุกไอ้เหี้ยไม่ต้องไม่ต้องพี่ไม่ได้อยู่ดิวิชั่น8ไอ้เหี้ย แม่งเอากดออกหมดงบ แต่พี่กูไม่มีตังค์จ่ายล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นพี่ไม่ได้อยู่ดิวิชั่น8ครับพี่โกหกเองไอ้เหี้ยล้อเล่นล้อเล่น ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ล้อเล่นล้อเล่น กูแค่อยากรู้ว่าแบบไอ้เหี้ยแม่งจะมีคนเดิมพันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยล้อเล่นครับล้อเล่นไอ้เหี้ย กดออกพอพี่กูไม่กลัวหรอก แม่งกดออก น้องกดออกไอ้เหี้ย ถือว่าเล่นกันสนุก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 ไอ้เหี้ยนานๆทีครับนานๆที นานๆทีนานๆทีแต่ไม่ต้องส่งมาให้พี่นะไม่ต้องนะครับไม่ต้องเพราะพี่หลอกเองไอ้เหี้ยผมแค่อยากรู้ว่าเฮ้ยแม่งไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยจะแบบจะวัดจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย แบบเดิมพันจริงเหรออะไรเงี้ยไอ้เหี้ยสรุปเอาจริงแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไอ้เหี้ยเพราะว่ามันผิดกฎตั้งแต่กูหลอกมึงแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน้องช็อตฮาอยู่มะเนี่ยครับ น้องช็อตฮาอยู่มะเนี่ยโกรธพี่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยอย่าโกรธพี่นะครับ แหมสัตว์มึงไอ้เหี้ยมึงอย่าว่าแต่กูไปหลอกเขาเลยครับไอ้เหี้ยตอนแรกอ่ะมันถามตอนแรกมันไม่ได้จะเดิมพันผมด้วยตอนแรกมันถามผมพี่อยู่ดีไหนครับถามมา 2-3 ทีพี่อยู่ดีไหนผมเห็นผมก็ตอบแบบเล่นๆไอ้เหี้ย เดี๋ยวไอ้เหี้ยอยู่ดี8ไอ้เหี้ย อยู่ดี8ไอ้เหี้ยไอ้มันพิมพ์มาเลยมันพิมพ์มาเลยครับมันพิมพ์มาเลยว่าอ้าวได้ดิงั้นลูกละ50ไหม <laughs> คือเหมือนแบบไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดี8กูหวานเจี๊ยบว่ะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ยขอบคุณมากครับน้อง349 บาทขอบคุณครับไม่เกี่ยวกับครับเอาได้ครับสนุกสนุกไอ้เหี้ยพี่ก็กะอยู่แล้วล่ะไอ้เหี้ย กะมันไอ้เหี้ยกะกินอยู่แล้วล่ะไอ้เหี้ยขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องช็อตฮาด้วยนะครับผมไอ้เหี้ยแต่แม่งฮาจริงไอ้เหี้ยแม่งฮาจริงกูฮาตอนมึงโพสอะกูว่าไอ้เหี้ยแม่งต้องออกแน่เลยว่ะ เออกูรู้อยู่แล้วไอ้เหี้ยตอนแรกพี่อยู่ดีไหนนะดี8เหรอเอาได้ดิ อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า